สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้จะมา เล่นไลน์เพลงและก็อยู่กับช่องมาโดกะจังทีวีนะคะ วันนี้จะมาให้ เล่น เล่นเกมไลน์เพลย์นะคะ วันนี้จะให้ add เราได้นะคะ เขียนว่ามดจังนะคะ เข้าบ้านก่อนเข้าบ้าน เข้าบ้าน ให้น้องหมาก่อนไอ้น้องแมวนี่ เคเคเค เมียวเมียวเมียว ทำเสียงน่าเกลียดนะเรา น่ารักนะตัวเราเนี่ย ชมตัวเองสิ มีอะไรอ่ะ โอโอสี่สิบ ตอนนี้เราไม่อยู่ นี่นะคะ จะพาทัวร์บ้านนะคะ วันนี้อาจจะเสียงแหบๆนะ เล่นนานแล้ว น่ารักนะตัวเรา <laughs> จบอีกแล้ว นี่นะคะ เขียนว่ามดจังนะคะ ก็เรามีใจแล้วเพิ่งเล่นเมื่อวานอะพูดเล่น เล่นตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วนะคะ ก็ขึ้นข้างบน นี่ข้างบนของเรานะคะ น่ารักอ่าคอฟฟี่ ก็ มาทัวร์บ้านนะคะ ก็ตอนนี้จะมาให้ add เราได้นะคะ add ได้นะ นี่นะคะ มดจังทีวี เอ้ยไม่ใช่แล้ว ก็ ให้ดูเพื่อนของเราชื่อช่องทีวีมูนนะคะ ก็ นี่นะคะ ตัวกากมาก <laughs> กากเนาะ อย่าไปบอกเพื่อนเขานะ แต่บ้านเลยนะจะให้ดูบ้าน บ้านแบบโอ้โห นี่แหละบ้านของเขา ฮ่าฮ่าฮ่า สามสิบ น่ะ บ้านของเขาน่ารักนะ ก็ไปแอดเขาได้เขาชื่อว่าปัตตี้คุงปัตตี้ ปัตตี้คุงนะคะ ก็ นี่นะจะให้ดูอะไร อ้าช่วยด้วย มันเหมาะกับเขามากกว่าเยอะ ก็เขาชื่อทีวีมูนะคะ ช่อง ช่องไปติดตามเขาได้นะคะ คราวนี้พี่เชอรี่นะ ก็เรายังไม่ได้ add นะคะ ก็ให้ดูพี่ลินก็ได้ แต่ให้ดูนะคะ นี่คนที่เราอันนี้ไว้ชอบมากอะน่ารัก ให้ใจพี่ลินดีกว่า นี่แน่ พี่ลินน่ารัก เดี๋ยวให้ดูนะคะแป๊บนึง นี่นะคะ คือพี่ลินของเรา รักพี่ลินที่สุดเลย อิอิ อะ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  เรามีทุกอย่าง ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแอดไม่ได้ พี่นานิวคนนี้นะคะ น่ารัก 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 น่ารักเนาะ โอ้มีของหายากด้วย อ้ายไม่ใช่ละ หายากมากๆไม่หา โอ้ย แอดไม่ได้นะคะ ก็เพื่อนเต็มนะคะ พี่รินเดเละกับพี่นานิว รักพี่นานิวที่สุด และพี่รินเดเละ ก็เดี๋ยวนี้พี่เขาเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูในไดดีกว่า มีอะไรวะ ว้าว บ้านของใครอ่ะ มีใครอยากประกวดชุดฮาโลวีน หนูค่ะ หนู มาเยี่ยมบ้านพี่ริน รินเดเละ สองชั้น เอ้ย ชั้นสอง แล้วถ่ายรูปลงได้กัน ค่ะ พี่รินเดเละน่ารักจัง เนี่ยเป็นชาติเราจะใส่หัวใจไว้หมดเลย รักที่สุดเลย พี่ริน พี่ริน มอ มอสายค่ะ มอสายค่ะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> รินเดเละ ค่ะ รักพี่รินนะคะ เรายังไม่เขียนนะคะ ก็ ตายแป๊บแอะ บ้านคุณเชอรี่ ดีนะคะ น่ารักนะ เขาเป็นผู้สร้างเกมหรือเปล่าวะ อ้ายตาย เออตก แล้วตก ไปบ้านพี่รินเลย พี่รินเดเละกันนะคะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึง พี่ลินเดเละพี่ลินเดเละ ลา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  ลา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  ยำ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 ก็บ้านยังเหมือนเดิมนี่นา รักพี่ลินเดเละจังหก เจ็ด แปด ขึ้นบ้านพี่ลินเดเละดีกว่า เฮ้ยน่ารักอ่ะโอ้ มีคนส่งของแบบอื้อหืออลังการงานสร้างให้พี่ลินเดเละด้วยอยากได้อ่ะ อยากได้ อ่ะหนูอยากได้ นี่ถ่ายรูปกับพี่ลินก่อน อ้าวกินข้าวก่อน ยำยำ อืม เอ้ยแป๊บนะ โอ้ยกดไม่ได้แล้วนะ น่าได้แล้วถ่ายรูปแล้ว เสียงอาจจะดังนะคะ อ้าฮะพี่ลินนะ ว่ายประสานวิญญาณกับพี่ลิน อ้ารูปไม่เห็นสวยเลยเรา น่ะถ่ายเสร็จแล้วนะคะก็ไปลงได้กันเลยไดอารี่นะคะ ไดอารี่อ่าอ่าอ่า ได้เลยค่ะ ง่วง ขนาดนี้ยังไม่ได้ลงอะไรนะคะก็ยังไม่ไปดูนะ อยากประกวดอ่ะ ยังไม่มีลัคกี้สปริงเลย ก่อนอื่นไปไปดูในไดเรากันเลย นี่ไดของเรานะคะใจครบแล้วนะคะก็เจอพี่เดนเดเร พี่ลินเจอพี่นานิว กูส นี่คือเรานะคะก็น่ารักน่ารัก รักของฉันโอ๊ย เจ็บ แค่ตอนแปดหมื่นห้า นะคะก็ตัวของเรา อุบัติมาก อบออุบัติ ก็มาแอดได้นะคะรับแอดทุกคนนักร้องเราเขียนเองนะคะ นี่ชื่อว่ามดจังแมวแมวดำแสงน่ารักคือชื่อเก่าของเรานะคะ ชื่อตัวเก่า ให้ใจทุกคนเลยนะคะ แสบตา ทรงพระเจริญ ตอนนี้ในหลวงของเราสวรรคตแล้วนะคะสวรรคต รักท่านจัง โอ้ไม่อยากให้ท่านไปเลยอะ นี่นะคะก็ส่งของให้เราได้นะคะ เปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว นี่ได้ของแบบ ใส่ชุดนี้ดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า ดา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 โอ้บ้าแล้วเรา ว้าว โดเรมีโดเรมีซันลาอเมริกากำลังโจมตี สีชมพูกำลังบินหนี สีเราก็สีม่วงนะคะ สายสีม่วงกำลังบินหนีเอ้ยไม่ใช่แล้ว เจอแล้วไปสามทีกลายเป็นสีจะโกร โดเรมีโดเรมีซันลา ว้า เออ อะไรอะมีอะไรใหม่ด้วยไหนดูแป๊บ เมื่อกี้เราเพิ่งเข้าไปเอง โอ้ยไม่อยากใช้ตังค์เปลืองอ่ะ โดเรมีโดเรมีซันลา อันเนี้ยเขาบอกว่าให้สุ่มสามครั้งนะคะก็ จะได้อันที่เราใส่อ่ะ คืออันนี้นะคะก็เป็นรูปอะไรหัวใจอันเนี้ย ก็เราสุ่มไปสี่ครั้งสามครั้งแล้ว กว่าจะได้มา เราต้องอัปเดตก่อนนะคะก็ อาละวาดแบบซะ <laughs> ถ้าไม่เชื่อไปถามช่องมูลทีวีนะคะ อาละวาดแบบอื้อหือ อยากได้อันเนี้ย น่ารัก อันนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้ เพราะเรามีแล้วค่ะ โดเรมีโดเรมีซันลาอเมริกากำลังโจมตี สีชมพูกำลังบินหนีอยากได้อะ อยากได้ อะ โอ้ยติดขัด อยากได้ ไม่มีแคท ไม่ไม่ไม่มันเศร้าอยู่แล้วอยากได้ตอนนั้นอะตัวแมวชื่ออะไรนะ โดเรมีโดเรมีซันลาอเมริกากำลังโจมตี นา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 ถ้าใครติดตามเราก็อย่าลืมไปดูคลิปนี้นะคะก็ เราไม่อยากให้เวลามันจบไปนะคะก็ งั้นหมดเวลาของเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วเพราะเวลาหมดแล้วนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ